สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับผมเน็กเทอร่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนปืนทั้งเกมนะครับผม เปลี่ยนปืนจากศพนะ เฮ้ย หรือว่าผมตั้งชื่อคลิปอะไรวะ เปลี่ยนปืนทั้งเกมหรือว่าเก็บเปลี่ยนปืนจากศพหรืออะไรอ๋อประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าเบอร์หนึ่งพระโดดจะลงไหนล่ะ ลงไหนซิเวไปเพื่อน ผมยังไม่เคยลงเลย เฮ้ย แล้วผมแยกมาคนเดียวไม่มีคนลงด้วย ตายละ เบอร์สี่ล่วงเลย ผมยังไม่ทันลงพื้นเลย ยังลงไม่ถึงพื้นเลยแล้วตายซะแล้ว โทก้อนว่ะ ดีจัด แล้วเป็นไรช่วยด้วยเนี่ย อยู่ตั้งใกล้แล้วใครจะช่วยได้ ผมมาคนเดียวได้ไง จังหวะนี้ผมอยู่คนเดียว แต่ยังไม่เจอคน อุ๊ย ทำไม มันไม่ตกนะแล้วหรอ ทำไมมันตกเลยวะ ผมยังงงเลยเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน ตรงนี้ไม่มีคนลงแน่เลยวะ ของเหมือนเดิมเป๊ะเอ้ย เบอร์สี่ตายนี่ว่า เราลืมไปเราไปชุบก่อน เอ้ย มีตัวใกล้ๆเลย มีตัวใกล้ๆเลยว่า ชุบแป๊บ เอ้า ล่วงไปแล้วเพื่อนผม เบอร์หนึ่งร่วง เบอร์หนึ่งร่วงอยู่ไหนวะ ใต้อยู่ไหนวะเพื่อน อ๋อตายอ๋อ ชุบกันละ มันเหยียบวงแน่เลยไอตัวล่าเนี่ย ไปดิ มันน่าจะเหยียบวงอยู่ ไปดิครับผม
พบศัตรูแล้ว
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ยนึกว่าผมจะตาย ไอตัวนี้มันล็อก skill ผมเล่นผมไปไม่เป็นเลย โอ้โห แล้วปืนในตัวนี้ โอ้โหชิบหายแล้วทุกคน มา บอกเลยชิบหายละ อยู่ไหนล่ะศัตรูน่ะ ผมมีบาเรต อ๋ออยู่ตรงนี้แน่เลย แถวนี้แหละ ฟอร์ไม้ก็เล่นไม่เป็นด้วย บาเลตก็เล่นไม่เป็นด้วย
พบศัตรูแล้ว
ผมบอกเลยแบบนี้โคตรยาก ไม่ตาย โดน อ้าว ตายจริง สงสัยเมื่อกี้ติดโซเนียนะ ลาบาเลตผมฆ่าแล้วไง ปืนที่ผมจะได้คือ MP40 กับ M4 สวย อย่างน้อยก็เล่นได้วะ มันก็ดีกว่าสไนอยู่
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
มีตัวในโดรนข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเลยว่ะอยู่หน้าเพื่อนเลย เพื่อนไหวปะ มาสี่ตัวแบบนี้ไม่รอดแน่ นี่ไง ร่วงไปดิ ยังไงก็ไม่รอดครับผม รอดก็จะเวอร์เกินอะพี่ ปืนที่ผมได้ก็คือไบซอน และก็ คิงอะไรวะ จำชื่อไม่ได้คิงฟิชเชอร์ โอ้โห แล้วเพื่อนล่าอีกแล้ว เพื่อนล่าอีกแล้วว่ะ
พบศัตรูแล้ว
มีตัวข้างหน้า อุ้ย ปืนเข้านัดละ5จะรั่ว จะรั่วจริง แถมดีดด้วยไงปืนนี้ จะรั่ว โอ้โห โคตรเยอะ บอกเรือเยอะจริงหลังก็มา หน้าก็มี โอ้โห ผมไม่เก็บแล้วกันศพนี้ ถึง เพราะว่าผมไม่ได้แอสซิสไง ข้างหน้าเมื่อกี้มีเยอะอยู่นะ ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งทางนี้เนี่ย นั่นไง เห็นไหมในโดรนอ่ะ เยอะอยู่ ไปครับผม นี่ไงวงไฟ ลงมาวงไฟเลย แล้วตรงนี้นัวกันด้วยไง แล้วจังหวะนี้ผมยิงหมด ยิงหมดอ่ะจังหวะนี้ ยิงหมดอ่ะ กดรัวอะไรไง ยิงหมดยิงหมด เอาซ้ำไม่ได้ มันอยู่ข้างหน้า
Triple kill.
อยู่ไหนวะข้างหน้าเนี่ย ยิงหมด ยิงหมดยิงหมด เรียบร้อยไม่รอดครับผม มาศพไหนวะศพนี้โอ้ยปืนดี ปืนดีปืนดี ปืนดีว่ะเฮ้ยมา เราได้ปืนดีละ แต่ว่าต่อไปก็อาจจะปืนไม่ดีเหมือนเดิมอะนะ คือแบบ อาจจะเป็นเลทเกมเราอาจจะฆ่าตัวที่แบบมีปืนไม่ดีแล้วก็ได้ปืนไม่ดีมาเล่นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เพื่อนยิงอีกแล้ว ตัวที่ล่ามันยังรอดอยู่ดิดูดิ
พบศัตรูแล้ว
ไปแล้ว ข้างหน้า เจ็บ ข้างหน้ามันเอ้ยนั่นไง เจ็บนะ เอาดีมันยิงกันละมันชาร์จกันละ โอ้ยกระตุก ผมกลัวข้างหลังอะดิ ข้างหลังมันมีนะผมกลัวจะ กวนมาเข้าหลังนี่ เข้าหลังยิ่งเล่นยากเลยถ้าโดนเข้าหลังเนี่ย ยังไง เมื่อกี้หัวโผล่ ชิบหายแล้วเกือบตาย ผมเกือบตาย เข้าวงยากด้วยช่วงนี้ ไม่ตายฮะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วผมเข้าวงไงเนี่ย เครื่องดีดก็ไม่มี แล้วเพื่อนมุ่งหน้าไปก่อนละ อย่าเพิ่งยิงกันด้านหลังนี่เพิ่งยิงกัน ขอเข้าวงก่อนเพื่อน ข้างหลังมันตามมาเฮ้ยติดอะไรวะ ไม่โดน อ้าวมันดาว
Quadra kill.
วงนี้เราก็ซ้ำมาเลยดิ อุ้ย ชิบหาย อุ้ยโดน VS ตาย เพื่อนช่วยผมได้นะ โอ้โห มันอยู่ไหนวะ VS มันยิงผมอ่ะ มีตัววาร์ปมาด้วย โอ้โหไม่น่ารอดชิบหายตายเลย ไอ้ตี้ไหนวะ VS อ๋อไอ้ตี้นี้แหละมันดักวงเลยว่ะ มันแบบพื้นที่มันดีจัด ตอนนี้บวก37เราเปลี่ยนปืนไปกี่ครั้ง4ครั้งใช่เปลี่ยนปืนไป4ครั้งโอเคผมเป็นยังไงเปลี่ยนปืนทั้งเกมก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเพราะเราไม่ค่อยได้ฆ่านะ